โอ้โห ฉันมีกล่องที่ใหญ่ที่สุด เจ๋งเลย สุดยอด ส่วนฉันมีกล่องขนาดกลาง เหม็นจังเลยอะอะไรอยู่ในเนี้ย ไม่นะ จะอ้วกโยนทิ้งไปดีกว่า ไม่ไม่ นายต้องกินมัน ก็ได้หวังว่าฉันจะไม่อ้วก น่าหยะแหยง เร็วเข้าแซกเร็วเข้า ไม่มีปัญหา อะไรอะ ฉันกินได้สบายมาก ดูดิ ชิวๆแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกจะอ้วกโห ฉันจะอ้วกแล้ว <laughs> มีคนอั้นไม่อยู่ เอาล่ะถึงตาฉันแล้ว มันคือหมากฝรั่ง งั้นก็มาลองกันเถอะอร่อยจังเลยอะ ทีนี้ฉันอยากเป่าลูกโป่ง เจ๋ง มากินอีกดีกว่ากินอีกกินอีก มันอร่อยเหลือเชื่อเลย เจ๋ง หยุดกินไม่ได้ละเออดูเหมือนว่าหมากฝรั่งจะติดคอ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองรีเบคก้า เป็นไง ออกไหมฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ไม่ต้องไม่ต้องฉันทำเอง อะไรอะ แล้วอันนี้ล่ะ ไม่ไม่ ฉันมีไอเดียดีกว่า อุ้ย เกินไปหน่อยนะ ยังเหลืออะไรอีกไหมอะ ว่างเปล่า ถึงตาฉันแล้ว บะหมี่เพียบเลย มาลองกันเถอะ อร่อยจริงๆเลยอืม ขอกินบ้างได้ไหม ไม่เอาของฉันคนเดียว อร่อยจนไม่อยากแบ่งใคร ให้ตายเถอะ โอ้มาร์ตี้มีบะหมี่เยอะมากเลยอะ โอ้ไอเดียดีนี่นะ อร่อยจุง อร่อยเอออะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นหยุดนะ ออกมานะอย่าแตะต้องของกินของฉัน เดี๋ยวฉันช่วยเองรีเบคก้าดึงมาเลย พวกนายทำอะไรลงไปอ่ะ ให้ตายเถอะ มากินด้วยกันเถอะแซก ลุยเลย โอ้เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วยดีกว่า ใช่แล้ว แบบนี้แหละ มันจะยิ่งอร่อย ลุยเลย สุดยอด ให้ตายเถอะ งั้นมาเพิ่มซอสกันอีกดีกว่า เพิ่มซอสพริกตาบาสโกเป็นไง อร่อยจุง เหลือเชื่อ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นกับเธออะ โอ้ยช่างเถอะ กินต่อดีกว่า โอ้ย ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้ สมน้ำหน้า บะหมี่ของฉัน อร่อยจริงๆ โอ้ยเผ็ดจัง ช่วยด้วยเออ ป๊อปคอร์นถุงเล็กๆ มีแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเบื่อ ส่วนฉันมีกล่องใหญ่มาก เอออะไรอะมันยังไม่สุกเลย ใช่ ฉันมีเพียบเลย แต่ของฉันก็ยังไม่สุกเหมือนกันเนอะ ให้ตายเถอะ งั้น ฉันจะกินมันแบบเนี้ย แต่จะกัดได้ยังไงเนี่ย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ เรียบร้อย เจ๋งเลย ฮะ แต่ว่ามันไหม้นิดหน่อยอะโอ้ยก็ได้ กินแบบนี้แล้วกัน โอ้ยแย่เหม็นไหม้อะ แต่ฉันมีไมโครเวฟ เปิดเครื่องแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง แค่แป๊บเดียว หลับเหรอ อ่ะงั้นฉันจะแกล้งเธอ บีบวิปครีมใส่มือเธอ จากนั้นก็จักกะจี้ นี่ไง จักกะจี้อีกหน่อยดีกว่า โอ้ยไม่นะ ผิดแผนไปหมดเลยอะ เออ อะไรเหรอ ฮะ ป๊อปคอร์นสุกแล้ว โอ้โห ลองได้เลย สีสวยจัง แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ฉันก็อยากกินเหมือนกัน เจ๋ง หมดแล้วอะ เอาล่ะ เราจะเอามันเข้าไปในไมโครเวฟได้ยังไงเนี่ย มันใหญ่เกินไปเราเข้าเข้าไปสิ โอ้ยซื่อบื้อ อะไรอะ มันหนักมากเลย เสร็จแล้ว โอ้พระเจ้า เจ๋ง โอ้ย โอ้โห เหลือเชื่อเลยตอนนี้เราทุกคนมีป๊อปคอร์นแสนอร่อยแล้ว กินเลยทุกคน ฉันมีขนมเล็กๆน้อยมากเลย เย้ ฉันโชคดีกว่า ลูกกวาดห่อใหญ่มาก สุดยอด เจ๋ง เริ่มสิมาร์ตี้ โอเค เริ่มเลย เทใส่ปาก ดูเหมือนฉันรู้สึกว่ามันจะเป็นผู้ เจ๋งอะแค่นั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันทำให้ดู มาเลย ว้าว เหลือเชื่อ อ๋ออีกนิด อะไรอ่ะ ฉันว่ากินกับสไปรท์จะยิ่งสนุก เทลงไปในขวดเลย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุ่งออกมาหมดเลย แล้วนายทำอะไรเนี่ย ไม่รู้สิ ช่างเถอะ ตาฉันแล้ว โอ้โห มันหนักมาก เทออกมาที่โต๊ะ โอ้โห สีฟ้าสวยจังเลยอะ และก็อร่อยมากด้วย จะเกิดอะไรขึ้น เป็นไงอะ ดอกไม้ไฟ เฮ้ย ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย เอาน้ำไปกินสิ เฮ้อ เออเดี๋ยวก่อนนะ แล้วที่เกิดขึ้นกับแซกอะ ไม่เอา ขอบคุณนะ เฮ้ย ดื่มเถอะ ไม่ ฉันจะไม่ดื่ม ดื่ม โอ๊ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ระเบิด เป็นเพราะนายแซก ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย